สวัสดีค่ะ ช่องบ้านน้อยซอยลึกค่ะ คลิปนี้นะคะ ช่องบ้านน้อยอยากจะมาแนะนำอาชีพอาชีพหนึ่งนะคะ ที่ส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะมองข้ามค่ะ หรือว่าไม่สามารถทำได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ อาชีพนี้คืออาชีพค้าขาย ค้าขายอะไรรู้ไหมคะ ค้าขายข้าวสารค่ะ ข้าวสารที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ค่ะ วันหนึ่งก็3มื้อใช่ไหมคะ มื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็นนะคะ คือทุกคนต้องกินข้าวนะคะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยนะคะ อาชีพค้าขายข้าวสารนะคะ เป็นอาชีพที่ หนักเอาเบาสู้ค่ะ เพื่อนๆลองนึกดูนะคะ ข้าวสาร1กิโล มันก็พอหนักอยู่นะคะ ก็หนักอยู่นะคะ ลองนึก ถ้า5กิโลมันก็จะหนักขึ้นมาอีก 12 โลก็จะหนักขึ้นมาอีก 45 โลก็จะหนักขึ้นมาอีก 50 โลยิ่งจะหนักขึ้นมาอีกค่ะ เพื่อนๆลองคิดดูนะคะ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ ถ้าใครไม่หนักเอาเบาสู้จะทำไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าคนไหนที่ รักอาชีพค้าขายนะคะ หนักเอาเบาสู้นะคะ อาชีพนี้ปังแน่นอนค่ะ ภายในระยะเวลาไม่เกิน2ปีค่ะ ปังแน่ๆค่ะ ขอให้ มีพื้นที่บ้าน ทำเลดีๆสักหน่อยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ อาชีพนี้นะคะ ติดถนนใหญ่ด้วยยิ่งดีนะคะ มีที่จอดรถดี ติดสี่แยกนี้ก็ดีค่ะ แต่อย่าให้สี่แยกเลยนะคะ ต้อง ห่างสี่แยกสัก 150 เมตรค่ะ ก็จะดีเป็นการใหญ่เลยนะคะ อาชีพนี้ค่ะ บ้านน้อยก็ทำอาชีพค้าขายค่ะ แต่เป็นอาชีพค้าขายข้าวสารค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนลองมองดูนะคะ ว่าอาชีพนี้ถูกมองข้ามค่ะ เพราะว่า คือมันต้องใช้กำลังนะคะ ใช้ คนงาน ถ้าไม่มีคนงานเราก็ต้องทำเองนะคะ ถ้าใครมองหางานอยู่ หรือว่าอยากทำอาชีพค้าขายอาชีพหนึ่ง ใช้ทุนก็ไม่เยอะมากค่ะ 50,000 ก็อยู่ได้แล้วค่ะ ช่องบ้านน้อยก็เริ่มจาก หมื่นสองหมื่นค่ะ ตอนนี้ก็หลายหมื่นอยู่ค่ะ นะคะ รับรองปังแน่ๆค่ะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะ ทุกคนกินข้าวกันทุกวันนะคะ เดี๋ยววันนี้บ้านน้อยจะพาเพื่อนๆไปดู ร้านค้าของบ้านน้อยขายข้าวสารนะคะ ไปดูกันค่ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ด้านหน้าการจัดร้านข้าวสารนะคะ มีไซส์ 12 โล แล้วก็ 6 โล แล้วก็ 5 กิโลนะคะ ส่วนอันนี้คือด้านในตัวร้านนะคะ ก็จะมีไซส์ 12 กิโล แล้วก็ 6 กิโลค่ะ ข้างบนก็จะเป็นไซส์ 1 กิโลนะคะ แล้วก็มีแบบ แพ็คมือด้วยค่ะ มีแบบแพ็คมือ แพ็คมือ แพ็คเครื่องค่ะ ส่วนด้านในเราก็สามารถให้ลูกค้าดูได้นะคะ เปิดปากไว้เลยให้ลูกค้าดูได้นะคะ ค่ะ ส่วนตัวด้านในนะคะ เราก็จะให้ลูกค้าดูด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้คือด้านนอกนะคะ อันนี้คือไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่ รุ่นกระสอบค่ะ นะคะ เราก็ต้องจัดร้านให้มันดู สวยงามนะคะ ค่ะ ถ้าพื้นที่เราเยอะนะคะ เราก็สามารถ ใส่ได้หลายยี่ห้อนะคะ นี่เราก็จะเรียงเป็นลาย นอนแบบนี้เลยค่ะ ตั้งไว้เลยค่ะ ค่ะ นอกจากเราจะขายข้าวสารแล้วนะคะ เรายังขาย ของพวกนี้ด้วยนะคะ เป็นพวกลำ ข้าวปลายนะคะ ข้าวเปลือกหัวอาหารนะคะ เพื่อนๆนะคะ เราไปดูกันค่ะ นี่นะคะ สินค้าเสริมของเรานะคะ เราก็จะมีอาหารแมว แล้วก็มีหัวอาหารไก่นะคะ มีไก่เล็ก ไก่ใหญ่ ไก่ไข่นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมี ข้าวปลายนะคะ ข้าวปลายนะคะ อันนี้ก็จะมีข้าวเปลือกนะคะ สำหรับ ท่านชายที่ชอบไก่ชนนะคะ ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกอาหารปลานะคะ อาหารปลาดุก อาหารปลานิลนะคะ เป็น สินค้าเสริมนะคะ จากร้านขายข้าวสารนะคะ ได้นะคะ เสริมได้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลำนะคะ เป็นกระสอบลำนะคะ ตรงนี้ก็ขายดีมากค่ะ สำหรับคนที่เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมูนะคะ ลำนี้ก็สามารถ ขายคู่กับข้าวสารได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวเปลือกนะคะ สำหรับไก่ชนนะคะ อันนี้ก็สามารถ ขายคู่กับข้าวสารได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราขายข้าวสารอย่างเดียวนะคะ เราก็มีสินค้าหลายตัวนะคะที่ ไปด้วยกันได้นะคะ เป็นข้าวสารข้าวเปลือกนะคะ สำหรับ ไก่ชนนะคะ ไก่ชนเงินล้านนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อาชีพค้าขายข้าวสารค่ะ ถูกใจใครหรือเปล่าคะ รับรองค่ะ ปังแน่ๆค่ะ ภายใน2ปีค่ะ รับประกันค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ้านน้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ